หมอของขวัญเซเยส แฟนหนุ่มสุดหล่อคุกเข่าขอแต่งงาน วันที่ 31 ตุลาคม 2565 หมอของขวัญหรือแพทย์หญิงของขวัญฟูจิตนิรันดร์ แพทย์ผิวหนังคนดังโพสต์เฟซบุ๊กประกาศสละโสด สร้างความฮือฮาในโลกออนไลน์อย่างมาก มีคนเข้ามาแสดงความยินดีอย่างคึกคัก ทางหมอของขวัญได้โพสต์ข้อความว่า ID finally say yes #อยากจะ say yes สัก7ครั้ง #คาเตโอ2เกตเตอร์พร้อมลงภาพคนรักคุกเข่าขอแต่งงาน โดยเจ้าตัวได้เผยภาพแหวนแต่งงานสุดปัง ทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวคนเข้ามากดหัวใจ แสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก